งามพระเอยน้ำพระทัยใสพิสุทธิ์ ทรงเป็นจุดรวมภักดีที่สูงส่ง สืบสานพระราชปณิธานงานแห่งพระองค์ สมเด็จพระพันปีหลวงทรงทุกโครงการ เพื่อประโยชน์สุขประชาร่มพระบารมี ศิลปาชีพหัตถศิลป์ชี้วิถีบ้าน ฝีมือราชโรจน์รุ่งผดุงงานลากกล่าวขานภูมิปัญญาผ้าไหมไทย มรดกวัฒนธรรมงามล้ำค่า สมเด็จพระบรมราชินีรักษาร่วมสมัย ตัวอย่างงานทรงเพื่อชาติประกาศไกล เคียงคู่องค์พระทรงชัยบุญไทยพระเอย
พระราชินีจะพูดว่าผ้าสวยเหมือนกับสารใส่อยู่เลยนะทำงานนี้ไปตลอดนะจะช่วยเหลือจะสนับสนุนและจะทรงซื้อบ่อยๆ
ท่านสนับสนุนให้ชาวบ้านที่ว่ายากจนไม่มีอาชีพได้ทอผ้านี่แหละค่ะ สามารถเอาไปขายเพื่อที่จะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ค่ะ แม่อยากขอบคุณพระราชินีอย่างมากเลย แม่ดีใจมาก
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชปณิธานที่จะทรงสืบสานงานพัฒนาด้านต่างๆเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยเฉพาะงานศิลปาชีพผ้าไหมไทยที่แสดงถึงเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมของความเป็นไทยฉลองพระองค์จึงเป็นแรงบันดาลใจและกำลังใจให้ราษฎรได้ร่วมกันสืบสานถักทอผ้าไทยให้คงอยู่คู่คนไทยสืบไป
จะสอนองค์ความรู้ต่อให้ลูกให้หลานเลี้ยงไหมเส้นไหมการทอผ้าคือความรักอยากให้ทุกคนรักผ้าไทยอยู่ในใจทั้งชีวิตเลยล่ะค่ะ